สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะฮะ นี่ฮะ มาหาน้องชายก่อนวันนี้ น้อง น้องน่าจะมาถึงแล้ว ตัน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  อุ้ย
สวัสดีครับ
ดีครับสวัสดีครับ เมื่อเช้าอ่ะ
มาก็เป็นหอมๆมา อาบน้ำมันสิ
แล้วก็เช็คดู
หอมอยู่
ไปค่อยไปเอาอัน วอร์มอยู่ดู
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
ด้วยออด
ได้ไหมเราเออ
ด้วยออด
หากเธอหัวใจยังว่าง สวัสดีครับ จะคอยขัดถู ห้องใจมิให้
ไม่
ดำด่าง
ไปเรียนเพลงอื่นมามั่งไม่ใช่ร้องแต่เพลงเดียว
นักเผา เอาเหรอ
เอาเพลงอื่นมั่ง
เอาเพลงอะไรดีล่ะ
เห็นไหม
ร้องได้
นี่เลย
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา
ฮะ
ไปลง
ลูกก็จะหิวนอนบัดนี้
เมืองฟ้า ลงเมืองฟ้าแล้วลืมบ้านเรา
ไม่ได้มานั่งหรอก
อย่าไปเดินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้าจะเสียใจ ลมเย็นๆว่า
สังกะสีอยู่
เราดีกว่าห้องแอร์ มีพ่อมีแม่ เสียงไม่ออกอีกแล้ว
เอาของไม่ใส่ใส่
เป็นไงบ้างวันนี้ไปเที่ยวไหนมา
นอน
บ่ได้ไปไสเลยมื้อนี้
โอ้แล้วก็บอกว่าจะมาพร้อมพี่พี่ก็รอรอ แล้วก็ไม่มาหาพี่
เว้าอย่าเว้าจั่งซี้ทัวร์สิลงข้อยอย่าไปเว้าจั่งซี้ รอรอหยังขี่มาก่อนหมู่ก่อนพวก
เออเมื่อเมื่อคืนเช้าเนี่ยพวกหนูออกมาสุดท้ายเพื่อนเลยนะ
เอ้านึกว่าออกมาแล้วพี่ไปได้แล้วพี่ก็เพลียมากงัว
พากันถ่ายคลิปอยู่ตรงไอ้นั่นน่ะออกมาสุดท้ายเพื่อนเลย
พี่น่ะเพลียมากงัวมากแบบว่าโอ้ยกูไม่ไหวแล้วว่ะถามว่าเดียขับไหวป่ะเก้าสิบกิโลไหวไหวไหวพี่วะ
แต่ว่าขี่มามาเห็นรถแม่แก้มเลี้ยวเข้ากินข้าวอยู่ตรงนั้นแหละตรงที่พวกพี่ไปนั่นแหละ
อืม เรามา
ขับมาก่อนพี่ แม่เอแม่แก้มไออะไรวะ
หนูหนูขับมาที่หลังแม่แก้ม
แม่แม่แก้มไออะไรวะ
หนูมาเห็นแม่แก้มตรงแกเลี้ยวเข้ากินข้าวนั่นแหละ
อ๋อ ใช่พี่พี่มันมาเรือเขาปุ๊บ ก็เจอแม่แก้มนั่งละ
อืมแปลว่าแปลว่าพี่ตามตูดมาเหรอ
ขับมาก่อน ใช่ใช่ตามตูดน่าจะตามตูดแหละ
เพราะว่าที่แรกอ่ะหนูขี่ หนูขี่มาสุดท้ายหนูก็แซง รถพี่สุดสายใยอะไรอะไรขึ้นมา
อ๋อ ก็เลยนั่งกินข้าวนั่งกินข้าวแล้วก็เข้ามานอน เฮียแล้ววันพรุ่งนี้
หาร้านข้าวอยู่นะแต่ว่าแถวนี้ไม่มีก็เลยพากันไปได้ข้าวหมูทอด
แล้วก็อะไรวะแล้วก็ วันพรุ่งนี้อีกสองร้อยกว่ากิโล
สี่ชั่วโมง จับดูแล้ว สี่ชั่วโมงเลยพรุ่งนี้เนี่ย แล้วจะเลิกตีไหนเนี่ย
ก็นำมาแล้วเขาก็ตีหนึ่งหรอมั้ง อาจจะประมาณ
ไม่เนี่ย
เห็นว่าตีสี่นะ
ตีสี่
เออ
ฟ้าแล้วเราก็ขับรถสี่ชั่วโมง
สู้กันต่อไป นะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศหน้าเวทีนะครับว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วนะครับ โอ้ยกระจกวิเศษ จงบอกข้าเถิด ว่าใครงามเลิศในปัตภี ตัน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  โอ้โหขอบตาดำมากเลยตายแล้ว
ดำเหมือนกัน
เพิ่งสังเกตเหรอ อ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างนอกกันหน่อยนะครับทุกคนครับ จะไปหาน้องเต๋าหน่อยน้องเต๋ากำลังตั้งกองอยู่มั้ง ถึงขนาดแกะออกมาจะต้องอะไรนะ จะต้องแบบว่าใส่ผ้าปิดจมูกเลย เพราะไม่ใช่อะไรนะกลิ่นแรง อ๋อฝุ่นฝุ่นฝุ่น อืม อ่าหน้าด้วยทีแม่แม่ก็มานั่งรอแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ ไอ้เตาเสร็จแล้วมั้งเนี่ย เออ สงสัยเตาเสร็จแล้ว เราเดินไปข้างหลังหน่อย คุณอาจารย์เดียกำลังกินข้าว สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวไง
ตักเอาอีก
โอ้ยหมดแล้วเหรอ เป็นไงอาจารย์เดียวันนี้ได้กี่คลิปแล้วครับ
กินข้าวก่อน
<laughs> นี่อาจารย์เต้ยเนี่ย สองคลิปแล้ววันนี้
โอ้ยนั่งหก
เห็นสิเห็นไลฟ์สดอยู่ ถ้าไม่ไลฟ์สดนี่ไม่รีบมากันหรอกเนี่ย
อ๋อมันขึ้นแจ้งเตือนเรา
<laughs> ไลฟ์สดอยู่ อุ้ยสถานที่กว้างมากครับทุกคนครับ กว้างมาก ที่จอดรถกว้างมาก <laughs> แล้วเราทำไมไม่ขับมาตรงนี้วะ มันขับอ้อมจอดจอดตรงนู้นเดี๋ยวเดี๋ยวขับอ้อมมาทางนี้ดีกว่า มันน่าจะนอนง่ายกว่ากันตรงนี้ น่าจะนอนได้ง่ายกว่ากัน วันนี้นะครับที่สระแก้ว อรัญญประเทศนะครับ ก็สถานที่กว้างขวาง เหมาะสำหรับการดูหมอลำมากๆ วันนี้เลิกเลิกถึงตีสี่นะครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้งานที่นวนครเอ็กโป ก็ พี่น้องชาวนวะก็รอกันอยู่เหมือนกัน
ย่าผู้สัตว์ไว้ให้โดนฉันด้วยล่ะ
ตาเล่าบ่แม่
แมนแมน ศาสตร์
อร่อยเหรอ โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งหัวใจนะครับ เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม มันอ้อมมาทางนี้ได้แล้วเดียวเนาะ
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้อ้อมตรงไหน
เพราะจอดตรงนี้มันน่าจะจอด มันจะน่าจะเสียงเงียบกว่า